สวัสดีกลางสะพานริมแม่น้ำปิงนะฮะ กลางสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะฮะ วันนี้นะครับก็คือเป็นวันที่วันพฤหัสที่สาม กรกฎาคมนะครับ เป็นช่วงเย็นๆแล้วนะฮะ ตอนนี้ประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ผมเดินออกมาจากบ้านแล้ว ทุกคนเมื่อกี้ฝนตกอ่ะ ตกยังไม่เนี่ย ถนนยังเปียกๆแฉะๆอยู่เลย ผมก็เลยรีบเดินออกมาเพราะว่าเดี๋ยวมันคงจะตกอีกอ่ะ ผมดูพยากรณ์ในโทรศัพท์อ่ะนะฮะ มันคงจะตกอีกนะครับทุกคน ก็เลยรีบเดินออกมา เนี่ยนะฮะ ก็ระดับน้ำนะฮะวันนี้ก็เชี่ยวขึ้นนะครับ หลังจากที่ฝนตกนะฮะ ฝนตกหนักจริงๆนะฮะ ช่วงหนึ่งประมาณแบบ สามสิบ นาทีอ่ะ หนักมากจริงๆ จนแบบน้ำรอระบาย เอ่อ ท่วมแถวหน้าบ้านอ่ะนะฮะ เม็ดใหญ่ด้วยนะครับ ดีที่แบบไม่มี ลูกฮงลูกเห็บอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออ ก็คือไหลเชี่ยวด้วยนะครับ ทุกคนสังเกตดีๆว่าแบบ มันจะไหลเชี่ยว ผมไม่กล้ายื่นโทรศัพท์ออกไปแบบโอ้มีใบเมเปิล ลอยมาด้วย บ้านไหนปลูก บ้านไหนปลูกเมเปิลหรือเปล่าไม่รู้ หรือว่ามันลอยมาจากดอย เนี่ยมีน้ำวนอะไรด้วยนะฮะตรงเนี้ย แต่เขาบอกว่าน้ำไม่ลึกนะฮะ แต่มันจะมีร่องน้ำเป็นบางร่องที่มันลึกนะฮะทุกคน นี่นะครับ ก็คือเป็นบรรยากาศที่แบบ พามาดูพามาชมนะครับ ช่วงเย็นๆนะฮะ ช่วงนี้คนก็เลิกเรียนเลิกงานกันหมดแล้วนะครับ คนก็เลิกเรียนเลิกงานกันหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาข้ามไปฝั่งโน้นนะฮะ เดี๋ยวรอดูจังหวะรถก่อน มันจะ แบบช่วงนี้มันจะไหลเชี่ยวหน่อยนะ เพราะว่าแบบ ฝนจะขึ้น ฝนจะมานะฮะ อืม ผมก็พูด พูดไปเรื่อยอะ เพราะว่าผมดู ตาตาผมดูรถด้วยไง <laughs> ผมผมก็เลยพูดพูดไม่เป็น พูดไม่ค่อยรู้เรื่องทุกคน อ่า ทีนี้รู้เรื่องแล้ว ที่ผมถ่ายผมถ่าย อ่า ลองคัดนะ ผมไม่เอาไปตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะ ผมจะถ่ายเป็นลองช็อตเลยนะฮะทุกคน นี่นะครับ ด้านโน้นนะฮะที่ อ่า ปีที่แล้วอ่ะ แบบมันเซาะน้ำเซาะเยอะมากเลยนะทุกคน การสร้างบ้านริมตลิ่งนะ ต้องแบบ มีคนปรึกษาเนาะ ต้องมีวิศวกรอะไรที่มันแบบ ช่วยได้หน่อยเนี่ย ไม่งั้นน่ะเซาะหมดเลยนะฮะ ไม่งั้นน่ะ น้ำเซาะบ้านหมดเลยเนาะ เออ บ้านริมตลิ่งอ่ะ ต้องทำดีๆนะ ริมแม่น้ำปิงเนี่ย ริมแม่น้ำน่ะ นะส่วนตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะทุกคน ไม่รู้แบบเขาจะมาเอาออกตอนไหน ไม่รู้เขาจะมาออกตอนไหนนะฮะ ท้องฟ้าก็แบบยังครึ้มๆอยู่เลย แต่เขา ตามพยากรณ์บอกว่าจะตก อ่าประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ฝนมันไม่รู้อะไรไปไวมาไวทุกคน มันไปไวมาไว ตอนกลางคืนผมก็เดินออกมาเหมือนกันนะ เขาก็มีรถมาจอดตรงริมไหลทางอะไรเงี้ย ผมว่าโอ้โหทำไมกล้ามาจอดกันอะไรเงี้ยนะฮะ แบบกลัวไม่กลัวอันตรายเหรออะไรเงี้ย เขามาจอดแบบ เหมือนแบบเอาเครื่องดื่มมาดื่มบนสะพานอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน ผมก็ว่าโอ้ ทำไมแบบไม่กลัวรถวิ่งมาเร็วๆอะไรเงี้ย แล้วมา เสยเอาเหรออะไรเงี้ย เป็นอุบัติเหตุไป นะฮะ แต่เขาก็กล้ากันนะ รถ รถยนต์ด้วยนะ เอารถยนต์มาจอดตรงกลางสะพานตรงเนี้ยทุกคน ตรงไหล่ทางตรงเนี้ย ผม ตอนดึกๆมา โอเค มันไม่ค่อยมีรถก็จริงนะ แต่แบบมันอะไรที่มันผิดอ่ะ มันก็แบบเนาะ ทำทำไมไม่รู้ แล้วถ้ามันเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยมันแบบ เสียหายไปหลาย อย่าง ทรัพย์สินชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เมากับเมาก็แบบขับมาเสยอะไรอย่างเงี้ยไม่ไหวนะ อ่า เนี่ยวันนั้นผมเห็นเขาขับมาดูแล้วนะ ขับเรือมาดูแล้วตรง ตรงพวกเนี้ย เห็นเทศบาลขับเรือมาดูแล้ว นะฮะ แต่ไม่รู้แบบเขาจะเอาออกหรือเปล่านะ คือนับ นับวันนะ มันจะยิ่งแบบ ยิ่งหน้าฝนแบบฝนตกเยอะๆน่ะ ยิ่งจะแบบ ลอยมาติดเยอะอะทุกคนนะ มันน่าจะเอา มาเอาออกได้แหละนะฮะ นี่นะครับ ก็มาอัปเดตให้เห็นถึง บรรยากาศนะฮะ อัปเดตให้เห็นถึงบรรยากาศ หลังเลิกงาน หลังเลิกเรียนนะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยติดไฟแดงแล้ว สวัสดีครับ พอใจไปไหน หลานข้างบ้าน ไปไหน ไปตลาด อ๋อ เอ้ย บ๊ายบายกล้อง บ๊ายบายกล้อง <laughs> เออ เด็กนะไร้เดียงสาก็น่ารักนะ อ่า นี่แหละครับ มาอัปเดตให้เห็นนะ ถึงบรรยากาศนะครับ ถึงบรรยากาศแบบให้ทุกคนได้เห็นนะฮะ บรรยากาศชิลๆยามเย็นนะครับ ของเชียงใหม่นะครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะทุกคน อ่า ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ